สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับใน channel YouTube Peter Boat นะครับวันนี้มาอัปเดตข่าวยามเช้ากันนะครับวันที่ 14 มกราคม 2564 นะครับก็มีข่าวจากสื่อเยอรมันเกี่ยวกับเรื่องของการมองหาตัวแทนแลมพาร์ดเอาไว้คร่าวๆ 5 คนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีใครกันบ้าง แล้วก็มีอีกหนึ่งรายงานที่น่าเชื่อถือครับบอกว่าเชลซีจะซื้อกองหลังแน่ๆอย่างน้อย 1 คนนะครับมารอชมกันได้ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ของผมก่อนละกันนะครับเริ่มจากยาถ่าย 123 นะครับแก้ถ่ายท้องผูกขับลมถ่ายน้ำเหลืองน้ำเสียถ่ายสะดุดเบ่งไม่ออกสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage เลยนะครับหรือว่าตามร้านขายยาทั่วไปก็ได้แล้วก็มียาธาตุจอมทองนะครับแก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยสั่งซื้อได้ที่ช่องทางเดียวกันทักไปบอกเลยนะครับว่ามาจากช่องของปีเตอร์โบ๊ทนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากผลงานของผมกับ Official Chelsea ตอนที่ 7 ไว้ด้วยนะครับผมจัดทีมยอดเยี่ยมตลอดกาลของสโมสรไว้ไปชมกันได้ผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างแล้วครับไปดูกันเยอะๆเขาจะได้ต่อสัญญากับผมยาวๆนะครับแล้วก็ฝากเพจของน้องเอิญไว้ด้วยเชียร์บอลกับเอิญไปกดไลค์กันได้นะครับแฟนเชลซีเริ่มกันที่ผลบอลเมื่อคืนก่อนเลยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่พลาดนะครับเอาชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไป1-0ครับได้ประตูจากฟิลโฟเดนนาที 44 ตอนแรกคิดว่าคู่นี้น่าจะขาดลอยนะครับแต่ท้ายที่สุดเฉือนลูกเดียวเท่านั้นนะครับแมนซิตี้ชนะไปนะครับทำให้แมนซิตี้ตอนนี้อยู่อันดับ3นะครับมี 32 แต้มตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด4แต้มแต่ว่าแข่งน้อยกว่า 1 นัดนะฮะแล้วก็มีท็อตแนมฮอสเปอร์ด้วยครับสเปอร์นี่พลาดท่าครับเสมอครับนำฟูลแลมก่อนนะครับจากแฮร์รี่เคนนาที 25 แต่ฟูลแลมมาตามตีเสมอนาที 74 ครับจากคาวาเลโรนะครับคนนี้หม่งตีเสมอเข้าไปช่วงครึ่งหลังนะครับทำให้สเปอร์ได้เพียง 1 แต้มเท่านั้นซึ่ง โอเคแหละฟูลแลมร่างกายจะอ่อนล้าแน่ๆก่อนจะมาเจอกับเชลซีในวันเสาร์นี้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ห้ามประมาทคืออะไร คือความมั่นใจครับเขาแบ่งแต้มกับสเปอร์มาได้นะครับและฟูลแลมตอนนี้อยู่อันดับ 18 อยู่ในช่วงหนีตกชั้นอยู่นะครับเขาพกความมั่นใจจากการแบ่งแต้มสเปอร์ก่อนที่จะเจอกับเชลซีได้เพราะฉะนั้นห้ามประมาทเด็ดขาดครับถ้าประมาทหรือถ้าเกิดเล่นไม่ดีพอก็มีโอกาสจะต้องพลาดคว้าชัยชนะเหมือนท็อตแนมฮอสเปอร์ได้เช่นกันนะครับนี่คือผลบอลที่เอามาฝากทีนี้ครับมาดูกันที่เรื่องของโค้ชกันดีกว่านะครับมีเรื่องกุนซือมาฝากนะครับรายงานนี้นะครับมาจากคริสเตียนฟอลนะครับของสปอร์ตบิลนะครับซึ่งถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเยอรมัน และถ้าเกิดเฉพาะเจาะจงบาเยิร์นมิวนิกเขาจะแม่นนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นทีมอื่นก็เฉยๆกลางๆนะครับ tier 2 tier 3นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นบาเยิร์นเป็นเยอรมัน tier 1ได้เลยนะครับเขาบอกว่าแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับจะยังไม่ถูกปลดจากตำแหน่งในเวลานี้นะสโมสรจะให้เวลาต่ออีกหน่อยนะครับแม้จะไม่ประทับใจผลงานที่ผ่านมาก็ตามแต่อย่างไรก็ดีครับคือแม้จะให้เวลาแต่สโมสรก็มีขีดจำกัดอยู่เหมือนกันแล้วก็เริ่มมองหาตัวแทนเอาไว้บ้างแล้วนะครับ5 คนที่เชลซี list ชื่อเอาไว้คร่าวๆตอนนี้นะครับมีเบรนแดน โรเจอร์สกุนซือของเลสเตอร์ซิตี้นะครับมีราฟ ฮัสเซลฮุเซลของเซาท์แฮมป์ตันโทมัสทูเคิลนี่เพิ่งแยกทางกับปารีสแซงต์แชร์กแมงมัสซิมิลิโน อาเลกรีนะครับอันนี้ตัวเก่าครับกำลังว่างงานอยู่แล้วก็ยูเลียนนาเกลส์มันของแอร์เบียนไลฟ์ซิกนะครับซึ่งรายงานนี้ก็ตรงกับ The Athletic UK ครับที่บอกว่าเชลซีก็เริ่มมีการมองหาตัวแทนเอาไว้บ้างแล้วนะครับนอกจากนี้ครับเมื่อมีคนเอาข่าวนี้ไปลงต่อใน Twitter ปรากฏว่าไอ้ account วงในเชลซีอย่างแคฟียูทเนี่ยที่แม่นมากมาโพสต์ตอบด้วยนะครับ เขาไม่ได้บอกนะว่าไอ้พวกเกี่ยวกับ 5 คนที่ว่ามายังไงแต่คนนี้เขาโพสต์ถึงโทมัสทูเคิล นะครับโทมัสทูเคิลซึ่งแคฟียูทบอกว่าปีนี่ซาฮาวีนะครับคนนี้เป็นเอเย่นชื่อดังเป็นเอเย่นของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ของดาวิดอาราบาแล้วก็เป็นคนสนิทกับโรมันอับราโมวิชเขาบอกว่าปีนี่ซาฮาวีเป็นหนึ่งในคนที่พยายามผลักดันโทมัสทูเคิลให้กับเชลซีอันนี้แคฟียูท confirm มานะครับเพราะฉะนั้นเราไม่รู้แหละว่าเชลซีสนจริงไหมแต่โทมัสทูเคิลน่าจะสนใจรับงานคุมเชลซีครับอันนี้คือสิ่งที่ตอบได้ตอนนี้เพราะเอเย่นพยายามนำเสนอให้กับเชลซีแต่เรายังไม่รู้นะว่าเชลซีสนใจหรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดดูจากรายงานของแมตต์ลอที่ผ่านมาก่อนอันนี้แมตต์ลอเคยบอกเชลซีก็มีความกังวลในตัวโทมัสทูเคิลเรื่องที่จากประวัติที่ผ่านมาทูเคิลชอบตีกับคนอื่นเต็มไปหมดเลยนะครับตีกับบอร์ดดอร์ทมุนด์ตีกับบอร์ดเปแอสเชส่วนโรเจอร์สนาเกลมันอาเลกรีลาฟฮัสเซลฮูเซลเนี่ยข่าวก็ยังจางๆอยู่นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่า รายงานนี้ของ Sport Bild จะแม่นหรือเปล่าถ้าถามผมนะครับ มันไม่ได้แบบบาเยิร์นจ๋าขนาดนั้นแต่ยังมีบางคนที่อยู่ในเยอรมันอย่างเช่นยูเลียนนาเกลส์มันเอ่ยโทมัสทูเคิลเป็นคนเยอรมันเอ่ย ผมเลยรู้สึกว่าข่าวนี้อาจจะไม่ถึงกับลือนะอาจจะพอฟังได้แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นว่าแน่นอนชัวร์ 100% ถ้าให้ตีเป็น tier กับข่าวนี้ผมว่า tier 2นะครับของคริสเตียนฟอลที่รายงานข่าวลักษณะแบบนี้นะครับก็ฟังหูไว้หูนะครับอันนี้ยังตีความแบบชัดเจนมากไม่ได้แต่ผมจะย้ำนะครับว่าเวลาผมเอาข่าวลักษณะแบบมีกุนซือแทนแลมพาร์ดมาอย่างเงี้ยมักจะมีคนเข้าใจผิดเยอะนะครับบอกว่าปีเตอร์โบ๊ทเป็นแกนนำไล่แลมพาร์ดนำเสนอข่าวไล่แลมพาร์ดจริงๆแล้วถ้าเกิดคุณตามผมจริงๆจะรู้ครับว่าผมเนี่ยโคตร save แลมพาร์ดเลยนะครับตามมานานจะรู้ครับและที่ผมเอาข่าวมาเพราะอะไรเพราะผมเป็นนักข่าวไงผมก็มีจรรยาบรรณของผมนะครับว่าถ้ามันมีรายงานจากสื่อที่น่าเชื่อถือมา ผมเอามารายงานอยู่แล้วครับ และนี่มันเป็นรายงานจากสื่อดังครับ ก็คือ Sport Bild เป็นสื่อเบอร์หนึ่งของเยอรมันเลย เพราะฉะนั้นผมก็ต้องรายงานไปตามนั้นนะครับ ไม่เกี่ยวว่ายุยงเป็นกระบอกเสียงไล่โค้ชไม่ใช่ครับ ผมรายงานตรงไปตรงมา วิจารณ์ก็ตรงไปตรงมานะครับ อันนี้ผมให้น้ำหนักว่าพอฟังได้แต่ยังไม่ถึงขั้นชัวร์ 100% ถูกไหม แต่ที่น่าตบกระบาลคืออะไรนะครับ คือ Sky Sport ครับ Sky Sport เมื่อวานนี้ผมเอาข่าวนี้มาลงเป็นพาดหัวใหญ่เลย ว่าเขาพาดหัวนะว่า เชลซีกำลังพิจารณาดึงตัว อัฟฟัมแกรนต์กลับมาช่วยงานแฟรงค์แลมพาร์ดเอามาเป็นทีมที่ปรึกษาคอยให้คำแนะนำแลมพาร์ดลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นรายงานจาก Sky Sport นะครับ ซึ่งคนที่รายงานคือคาเวโซเฮนโคนะครับของ Sky เป็นกูรูเกี่ยวกับตลาดซื้อขายของ Sky นะครับ ซึ่ง ถามชื่อเสียงของ Sky Sport ถามว่าน่าเชื่อถือไหม นี่คือสื่อดังระดับโลกเลยนะครับ แต่ว่ากันตามตรงปี 2 ปีหลังสุดข่าว Sky Sport มั่วบ่อยครับ ผิดบ่อย และอันนี้เป็นอีกหนึ่งอันที่ผิดแบบไม่น่าให้อภัยครับ เพราะคนที่ออกมาปัดให้คือใคร คือแมตต์ลอครับ แมตต์ลอออกมาปัดข่าวนี้ให้เลยครับ เขาบอกเลยว่า เชลซีไม่มีแผนที่จะเอาอัฟฟัมแกรนต์กลับมาอยู่กับสโมสร ไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตามนะครับ แมตต์ลอนี่คือสายตรงกับสโมสร เวลาจะเขียนข่าวรายงานข่าวพวกนี้เขาก็ถามทางสโมสรนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องของอัฟฟัมแกรนต์เป็นอันว่าปัดตกไปนะครับ แล้วหลังจากนี้ ถ้ามันเป็นสกายสปอร์ตอีกเนี่ย และยิ่งถ้าเกิดเป็นคาเวโซนเฮนโคอีกเนี่ย ผมรู้สึกว่า คือมันรายงานข่าวถูกบ้างผิดบ้างไม่เท่าไหร่ แต่อันนี้คือมันไม่มีมูลเลย แล้วอยู่ดีก็กุขึ้นมาเนี่ย ผมว่าถ้าสกายยังไม่ดีขึ้นหลังจากนี้เผลอๆจะหล่นไป tier 3เอานะ คือตอนนี้ผมให้ tier 2นะครับสำหรับสกายสปอร์ตนะครับ แต่ก่อนเคยเป็น tier 1ตอนนี้ผมให้ tier 2เพราะมันมีหน้าใหม่ไฟแรงมามากกว่า คือถ้าเกิดคุณจะตามข่าวเชลซี คุณมีแมตต์ลอ คุณมีไซมอนจอห์นสัน คุณมีเลียมทูมี่ คุณมีฟาบริซิโอโรมาโนที่แม่นทุกทีม ถูกไหมครับ พวกนี้ผมยกให้เป็น tier 1สกายที่ผ่านมาผม ปรับลำดับลงมาเหลือ tier 2แต่ถ้าเกิดยังไม่ดีขึ้น ถ้ามันยังเต้ายังมั่วแบบนี้บ่อยๆเนี่ย ผมว่าเผลอๆเดี๋ยวจะหล่นไป tier 3เอา แมตต์ลอฟาดทุกอย่างให้เลยนะครับ ปัดตกให้นะครับ แมตต์ลอเป็นคนที่ save ภาพลักษณ์สโมสรอยู่แล้วนะครับ เกี่ยวกับแมตต์ลอครับเขายังมีรายงานเพิ่มเติมอีกนะครับ เกี่ยวกับตำแหน่งกองหลังนะครับ อันนี้แมตต์ลอไม่ได้เขียนลงในหน้า section ของเชลซีในเทเลกราฟตรงๆนะครับ แต่ว่าเหมือนกับเขาจะส่งตัวข่าวให้กับคนที่ สมัครสมาชิกให้นะครับ แต่ต้องกด follow ก่อนนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเวลาผมเข้าไปดูข่าวของแมตต์ลอผมก็จะเข้า section เชลซีแต่ผมลืมกดปุ่มตรงนี้ไป เขาเลยไม่มีตัวข้อความนี้ส่งมา แต่ยังดีที่ เว็บอื่นๆเขาได้และเขาเอามาสรุปให้ฟัง ซึ่งผมจะแปลให้ดังนี้นะครับ เกี่ยวกับตำแหน่งกองหลังนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับตำแหน่งกองหลังนะครับแมตต์ลอบอกว่ากรณีของฟิคาโยโทโมรีนะครับที่มีข่าวจะย้ายออกจากทีมตอนนี้ถูกไหมเขาบอกว่าถ้าเป็นมิลานเนี่ยพวกเขาอยากยืมตัว 18 เดือน แต่ถ้าเกิดเป็นทีมจากอังกฤษพวกเขาอยากยืมตัวจนจบซีซั่นอันนี้คือของโทโมรีสั้นๆนะครับ ส่วนที่เป็นขาเข้าคืออะไรแมตต์ลอบอกว่าเป็นที่คาดการณ์นะครับว่าเชลซีมีแผนที่จะคว้าตัวกองหลังอย่างน้อย 1 รายในซัมเมอร์นี้นะครับมีแผนจะคว้าตัวกองหลังอย่างน้อย 1 รายในซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งต้องเป็นกองหลังในสไตล์ที่สามารถสั่งการแนวรับได้ดีด้วยนะครับเป็นคนสั่งการได้ด้วยนะครับอันนี้สำคัญ แมตต์ลอไม่ได้บอกนะครับว่าเชลซีจะเอาใครแต่เว็บไซต์ตรีบูน่าเขาสรุปให้ว่าในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมาคนที่มีข่าวกับเชลซีและเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟได้ก็มีดาวิดอาราบาของบาเยิร์นมิวนิกที่กำลังจะหมดสัญญาแล้วก็อีกคนหนึ่งคือไดโยอูปาเมกาโนนะครับกองหลังของแอร์เบียไลป์ซิกนะครับที่ค่าฉีกสัญญาซัมเมอร์นี้ 40 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเชลซีจะเลือกใครนะครับแต่ผมว่าถ้าดูจากสถานการณ์หลังๆมาเนี่ยเชลซีไม่ได้มองเดเคนไรส์เป็นเซนเตอร์จ๋าแล้วนะครับเชลซีมองเดเคนไรส์เป็นตัวแทนระยะยาวของเอ็นโกโลกองเต้มากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าแมตต์ลอรายงานแบบนี้หมายความว่าซัมเมอร์นี้เชลซีเผื่อๆลุ้น big deal ได้ 2 คนเลยนะครับก็คือเดเคนไรส์คนหนึ่งแล้วก็เซนเตอร์ฮาฟอีกคนหนึ่งนะครับ แมตต์ลอยังบอกด้วยนะครับว่าเชลซีมีออปชั่นที่จะขยายสัญญากับติอาโกซิวาเพิ่มอีก 1 ปีซึ่งทิศทางดีอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าอนาคตของกองหลังเชลซีใครที่มันชัวร์สุดๆนะว่าอยู่ต่อแน่นอน 1,000% เนี่ยแมตต์ลอบอกว่าเป็นคูซูมานะครับอันนี้สโมสรวางแผนใช้งานยาวๆปัจจุบันเจ้าตัวเหลือสัญญา 2 ปีครึ่งนะครับแล้วก็อายุยังไม่เยอะด้วยนะครับนี่คือรายงานจากแมตต์ลอเกี่ยวกับตำแหน่งกองหลังนะครับไปดูอีกหนึ่งนักข่าวที่ผมว่าคนนี้ใช้ได้เลยนะครับนิซ่าคินเซล่านะครับถ้าเกิดยังแม่นอยู่เรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะดันขึ้นมา tier หนึ่งในเร็วๆนี้นะของ go.com นะครับคือนิซ่าคินเซล่าของ go.com ไม่ใช่คนที่รายงานข่าวหวือหวา นะครับไม่ใช่คนที่รายงานข่าวหวือหวาไม่ใช่คนที่ตลาดเทพแล้วก็ไม่ใช่คนที่รายงานเจ้าแรกๆแต่ผมว่าเขาเป็นคนรายงานเก็บประเด็นปลีกย่อยได้ดี และเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดพวกดาวรุ่งบ่อยนะครับสำหรับนิซ่าคินเซล่าคนนี้ผมว่าฟังได้เลยนะครับแต่อันเนี้ยเป็นเรื่องของตลาดขาออกนะครับนิซ่าคินเซล่าเขาบอกว่า ฟิคาโยโทโมรีเนื้อหอมจริงนะครับตามที่สื่อรายงานหลายเจ้าเลยนะครับมีข่าวกับทั้งมิลานนิวคาสเซิลลีดส์ยูไนเต็ดแล้วก็อีก2ทีมที่ไม่ได้ระบุชื่อแต่จุดนี้เขาบอกว่าโทโมรี ส่วนใหญ่อยากยืมตัวแต่เหมือนมิลานนะลึกๆแล้วเอซีมิลานอยากเซ็นถาวรเลยด้วยซ้ำนะครับอันนี้นิซ่าคินเซล่าบอกมา และถ้าเกิดโทโมรีย้ายทีมในเดือนมกราคมนี้จริงเนี่ยคาดว่าอันโตนิโอ รูดิเกอร์น่าจะอยู่กับเชลซีต่อไปอย่างน้อยก็จบซีซั่น นอกจากนี้ครับเชลซีเองก็พร้อมปล่อยเกป้ากับอลอนโซออกจากทีมเช่นกันแต่ปัญหาคือทั้งคู่เนี่ยค่าเหนื่อยสูงทำให้การเจรจาแบบยืมตัวกับทีมอื่นก็ไม่ง่ายเชลซีอยากปล่อยยืมตัวนักเตะที่ค่าเหนื่อยสูงหลายคนนะครับแต่ช่วงโควิด -19 มันก็ยากนิดนึงครับที่จะปล่อยตัวออกไปนะครับ ไปดูเรื่องของเปาโล ดีบาร่ากันบ้างดีกว่านะครับ มันเคยมีข่าวลือเมื่อเดือน 2 เดือนก่อนเนี่ยว่าเชลซีแอบจับตาสถานการณ์ของเปาโล ดีบาร่านะครับ ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนปัดข่าวนี้ให้ครับว่าไม่ใช่ความจริงนะครับ โรมาโนให้สัมภาษณ์ในรายการ Here We Go Podcast นะครับเขาบอกว่าผมได้รับการสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับสถานการณ์ของเปาโล ดีบาร่าที่ยังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับยูเวนตุสซึ่งตอนนี้มันยังไม่มีการตัดสินใจใดๆ แต่ถ้าเขาไม่ต่อสัญญาในเร็วๆนี้นะ คาดว่าจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ อย่างไรก็ตามผมอยากจะบอกว่าเชลซีไม่เคยติดต่อใดๆกับดีบาร่าหรือตัวแทนของนักเตะเลย พวกเขายังเชื่อใจในตัวไคฮาแวร์ตซ์แล้วก็ฮาคิมซีเยคเชลซียังมีความสุขกับนักเตะเหล่านี้อยู่ เพราะฉะนั้นข่าวกับเปาโล ดีบาร่าเป็นอันว่าจบไปนะครับ ปิดท้ายกันที่คู่แข่งของเราในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับแอตเลติโกมาดริดนั่นเองนะครับ พวกเขาเนี่ยปล่อยตัวดิเอโก้คอสตาไปแล้วถูกไหมครับ แต่ล่าสุดไปเซ็นคนนี้มาครับมูซาเดมเบเล่นะครับกองหน้าของโอลิมปิกลียง ซึ่งจริงๆ คนนี้เคยมีข่าวกับเชลซีเมื่อปีที่แล้วด้วย แต่ลียงโก่งค่าตัวเวอร์เกินครับ เชลซีเลยไปเอาติโมแวร์เนอร์มานะครับ แล้วปีนี้ฟอร์มตกครับ เดมเบเล่ฟอร์มตกยิงน้อยมากครับ เป็นตัวสำรอง สุดท้ายเป็นแอตมาดริดยืมตัวไปได้ แต่ก็อย่าประมาทนะครับ ถึงจะฟอร์มตกแต่เขาอาจจะไปปังกับตาหมีก็ได้ และเดี๋ยวจะต้องเจอกับเราก็ประมาทไม่ได้เช่นกันนะครับ นี่คือข่าวสารทั้งหมดที่ผมนำมาฝากให้ในวันนี้นะครับ ก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ยาถ่าย 123 สรรพคุณตามนี้เลยนะครับ แล้วก็มี สมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองด้วยนะครับสรรพคุณตามนี้เช่นกันไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของช่องปีเตอร์โบ๊ทกันได้เยอะๆนะครับ แล้วก็ฝากผลงานของ Official ด้วยนะครับ ผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะ ไปชมกันเยอะๆ เขาจะได้ต่อสัญญายาวๆนะครับ ช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย